ให้ส้มตำ
มามาบัด
กระทะ โอ้เดี๋ยวที่ขวดเราก็ได้ เอาแป๊บนึงจะไฟ
เสียดายไฟอีก
มันปิวลงผม ปิวลงผมมันลมจะความไปเอา หมวกไว้เถอะ
อืม
มันลมแบบนี้
เราทอดไปแล้วบ่
ง่าย
ล่างก่อนเลย หัวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ปางไม่ได้ปางทิพย์ แกงหน่อไม้ตำมะฮุงจากพี่น้องจ้า ปาดบาด พี่น้อง แกงหน่อไม้ แดดส่องเนาะตรงนี้เนาะ แดดส่อง
ตอนช่วงเช้า แดดที่สุด
สวัสดีค่ะ มาดามสุยสาวอำเภอเมืองสกลนครชาแนลค่ะ อายะ
จ้า สวัสดีจ้า
กินข้าวน้ำกันเนาะ
กินข้าวน้ำกันด้วยจ้า
กินข้าวน้ำกันจ้า กินข้าว
แกงหน่อไม้ส้มตำ
กินก้อนอะไรเนี่ย แกงแบบนี้แหละแกงแบบบ้านๆแซ่บ เนี่ยเอาแบบเขาแกะแล้วมันไม่ได้อรรถรส
จ้ะ
เขาต้องมาแกะกินแกะเอา
มันเขาคั่วมันก็ทำคือบริคั่ว มันก็ไม่กราบนะมันน่าเอียดนะ
เอาหัวให้ ฟางทิพย์ มาแม่
มันเห็นมันหลายมันกินก่อนแล้วแบบ ถ้าแกงหน่อไม้เลย หลายแกงแต่ละเพื่อจ้า
มาเหรอ
ไว้ลืม
อืม อืม เขาก็สอบนี่อ่อน
จ้ะเอาซื้อใหม่บะ
อืม
ซื้อน้ำไผ่ไปเนี่ย
ร้านนั้นเสียปุ๊
เข้ามันก็เป็นบางกระสอบอยู่แล้ว
อืม
ล้างกระสอบปลาแข็ง
อืม
เนี้ย อันนั้นก็บ่ได้มาก็ได้ เข้าอันจอยนี่ก็อยากแข็งนะ
อืม
ต้องได้มาไว้ตะเวน เข้าจอยนี่ก็ได้ แข็ง
แซ่บขนาด อืม ของเขาเลย
เด้ตายมาเอิ้นนะ
มาเด้อ
จ้า
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งจ้า
จ้า
<laughs> กินก้อนเขาแล้ว
เออก็ได้เกาหุ้มค่ะแต่ว่า
อืม เลาะเที่ยว
ตาดำ
อืม
ไป น้องยายอันนี้
อืม
ลูกยายอัน แจ้ง
อืม
น้องเขาจะไป
จ้ะ
ไปรอบไปเลย
ยังไม่ได้แบบอะไรอ่ะ
เขาบอก
พอแล้ว ได้อยู่ป่ะ
อีกจังไหม
อืมไอ้ก็ทำใหม่แล้ว
แกะเบิ่งมันยังบอน
อืม
ถึงเนื้อมันอยู่
เอาข้างไว้เสร็จแล้ว
อาจจะมันใหม่
มา
ไฟมันแห้ง ใช่
อัน ผักเงาหั่น ใส่3-4ยอดก็หอม
จ้ะ
ใส่หลายมันบ่แซ่บ
แต่ลายมันสิบ่แซ่บแม่นอะไร
อืม
ถ้าเขาใส่ลายเนาะ
อืม ถ้าบ่เด็ดมาใส่เพราะมันไม่หอมหอม
ใส่ลายแล้วเพื่อมันก็ส้ม
อืม
แล้วเพื่อมันก็เป็นหื้น
อืม หัวของหญิง
เมนูหลังอาหารถั่วดินคั่ว
หอมหอม แซ่บขนาดยากๆแกงมาอิงกับผักขนองมาก
แซ่บบ่
อืม
ว่ามันสิบ่แดดว่าฝนสิตกได้มื้อเช้านี่
หืม
ว่าฝนสิตกได้มื้อเช้านี่
แม่
บ่ตก แมงวัน
แซ่บแกง บ้านๆเหมือนกัน
จ้ะ อาหารหลักส้มตำแซ่บนัว
อืม
แล้วเทื่อเขาตำเขาใส่ฮอตกบผู้ใด
หืม
เห็นไหม
อืมกบกระไทย แกงใส่เขียด
อืม
ใส่กันบ้านเขาใส่กัน
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลย เอาผักนู้นใส่ละแซ่บเลยมั้ง
จ้ะ
เขาบ่ต้องใส่ผักหลายนะ
บ่ต้องใส่อันคือเขาเจ้าเห็ดใส่เหยื่อหลายใส่อัน
อืม
เท่งไก่เท่งอันหมักอื้อเท่งสำหรับเป็นเอเล่อยู่บ่นะ
อืม อืม
แกงกับเวลาน่ะไม่ได้ใส่ทำนะ ใส่แต่อันหมักบวบแล้วก็แล้วเลย แล้วก็เอาอันปลาหมึกมาใส่10 บาท5 บาท
อืม
พอมันนัว
อืม นัวน้ำปลา
จ้ะ
อันแล้วจะเอา ว่าจะเอาไก่มาใส่ก็เลยบ่อยาก
จ้ะ
กินมาแล้วนะ
จ้ะ
ฮ้อน
ลมพัดมา
อ๋อ
โอ้ยังไหม
แซ่บพี่น้อง เอาแกงก็แซ่บแล้วล่ะ เอาไว้สัก 2-3 มื้อที่เราว่า
จ้ะ เอาไว้มันคือลาดลงนะ มันจะหอม
มาพัก เขาอยากบอกมาพักไหนบ่
บ่ กินอยู่แต่กินเล็กน้อย